อยู่ backdrop แล้วอยู่ backdrop แล้ว
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
น้องอยู่ backdrop แล้ว เห็นไหมทุกคน
ตอนนี้ขึ้นมาที่หน้า backdrop หนึ่งกลุ่มละ
อังไม่ไปถ่ายข้างหน้า ใกล้ๆหรอ ใกล้ๆมันจะไปโดนช่องเหรอ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแก๊งนี้เขาจะเดินมาพร้อมกัน4คน
อ๋อเดินมาพร้อมกับคุณ
เดาได้ไหม เดาได้ไหม
ไม่ได้มุมค่ะเพราะว่าอยู่เราจะเดินตามน้องนะเดินตามน้องขึ้นไปนะคะเพราะว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นนะเดินตามน้องไม่ทันนะคะ
ผมอยู่แถวๆนี้แหละ เดาได้แล้วเหรอ งั้นผมเปลี่ยนที่ยืน
มาแล้วค่ะทุกคน
<laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านครับคุณกษดาบารมี
อีดา อีดา
คุณนุ่นชนก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลิเกลุงฟ้ากฤษดาบารมี ลิเกสอนรามเพชรวิเชียรครับ เดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง อยู่กับผมก่อนสักครู่หนึ่ง เราไล่กันทีละคนอ่ะ ให้ศิลปินได้พูดหน่อยไหมให้ศิลปินได้พูดเนาะ
แป๊บนึงนะ
นิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่จากทางด้านขวามือของผมก่อน
ไม่ได้ว่ะทุกคน
ทักทายแฟนๆได้นิดๆหน่อยๆ
น้อง นุ่น เดินมาพร้อมพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
น้องนุ่นน่าจะเดินมาพร้อมพ่อนะทุกคน
สวัสดีครับ
อ่ะ
ก็
อันนี้เป็นของคณะนะทุกคน
ขอบคุณนะครับ รู้สึกดีมากๆนะครับที่แฟนคลับ
เป็นของคณะ
FC มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ถ้าครอบครัวผมสวยหล่อแค่ไหนกรี๊ดดังแค่นั้นเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ เชิญมาหาจ้า มีประชาชน
มาแล้วมาแล้วนุ่นมาแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะ อ๋อ ดีใจค่ะตื่นเต้น ได้เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ
ทางด้านฝั่งนี้ก่อนทางด้านฝั่งนี้ โอเคงั้นผมขออนุญาตทางฝั่งซ้ายบ้างนะฮะทักทายแฟนๆนิดนึงครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รักนุ่นแล้วก็รักบ้านบารมีนะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับยังไงขอบพระคุณนะครับทั้ง6ท่านนะครับเดี๋ยวเราเจอกันด้านบนอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง6ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ไปเลยนะครับเดี๋ยวช่วยดันด้านบนนิดหนึ่งขออนุญาต ผมหลบกันก่อน โอ้ต้องบอกว่าแฟนๆคือ สุดยอด สุดยอดมากๆสมการรอคอยกันไหม สุดๆเนาะ สุดยอดนะ มาดูกันครับ
ถ่ายภาพนิ่งไปด้วยทุกคน สวยไหมสวยไหม คือแอดถ่าย ไลฟ์ด้วยแล้วก็ถ่ายนิ่งด้วยนะ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตามขึ้นไปนะ
ที่กำลังถ่ายรูปนะครับบอกนะครับและก็กำลังจะเดินขึ้นมาบนพรมแดงของเรานะครับ
คนนี้สวยมาก คนนี้สวยมาก
เป็นพรมแดงที่เปิดอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
คนนี้สวยมาก
เชิญเลย
คนนี้หล่อมาก ร้อนปะ เห็นไหม พ่อกับแม่กันสวยอ่ะ
สวัสดีนะ
เนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะมูฟขึ้นข้างบนกันแล้วทุกคนเพราะว่าข้างล่างมันร้อนมากเลย
ผมขออนุญาตพูดคุยเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นไปด้านบน รู้สึกยังไงบ้างฮะวันนี้
ทุกคนน้องขึ้นแล้วเดี๋ยว
รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ แล้วก็ขอให้เกิดเป็น เป็นวงที่เราอยู่และเราชอบในนี้
เราจะแอบขึ้นไปนะทุกคนเนาะโอเคไหมทุกคนเงียบนะ
แล้วก็ มา
โอ้ยร้อน
ช่วงที่เราไปสักครู่
ไปห้องแอร์กันดีกว่า
ขอบพระคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันด้านบนนะครับขอบพระคุณครับ
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะคะ บริการเท่นะ เท่เนาะ ข้างในไม่มีอะไรไม่แน่ใจว่าไลฟ์ได้ไหมถ้าไลฟ์แอดก็จะไลฟ์ยาวเลยนะคะ โอเคไหม ขอโทษนะคะ
อย่าลืมส่งรูปให้แม่ดูบ้างนะ
ได้เดี๋ยวส่งไปให้แม่
ขึ้นมานะครับเป็น
ค่ะพี่เลี้ยงก็หล่อสวยใช่ไหมทุกคนขอโทษนะคะแม่
นะครับ
โทษนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วย
โทษนะคะโทษนะคะ เฮ้ย โอ๊ยขอโทษกระเป๋าหนูอะ กระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋าดำโอเค จะขึ้นเลยป้ามัน เอ้าแบม บอกไม่มาแล้วมีบัตรขึ้นไหมเนี่ย มา อะไรนะ
พี่ว่าหนูแม่ไปไหน
ฉันน่ะส่งรายชื่อไปว่าใครไปมั่งจะซื้อบัตรอ่างมันก็ไม่ยอมบอก โอ้โหกระเป๋าหนักมาก
โดนยึดไอ้นี่ไปละมาม้ายืมหนูจะถือกี่อย่างให้พี่ยืมอันนึงได้ไหม
ใช่ ฮะ จะขึ้นแล้วเพราะว่าไลฟ์
หนูจะถืออันนั้นให้พี่ยืมอันนี้
มีอะไรส่งข่าวมาเดี๋ยวไปถ่ายน้องก่อน บัตรอยู่กับฉันอะ แป๊บนึง บัตรหญิงไปก่อนหญิงไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ แป๊บ
เหลือบัตรกี่ใบ เพราะว่ามันไม่ได้
พี่ตายอะ R1 แป๊บนึง
ก็เดี๋ยวให้แม่
ก็เนี่ยด้วยกัน
ชนกอ่ะ
นนกผา
พี่เต๋อ
พ่อ
แกมีบัตรเสือเอามาเอาไป
กี่ใบเนี่ยเยอะ
ฉันไม่มีบัตรเสือเอ้ามันตีกัน
ให้แม่
ฉันไม่มีบัตรตรงนี้ดิอันนี้เขาให้มาเฉยๆส่วนเสือได้บัตรแบบนี้ไป R3 พี่ได้อะไร R1 พี่น้อง หญิงยังไม่ถึงแบมครบป่ะแบมเอาบัตรหญิงไปก่อน
พัด ไม่
ทุกคนแป๊บนึงกำลังจะมูฟนะคะกำลังมูฟขึ้นข้างบนนะไป พี่ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายน้องก่อนถ้ามันถ่ายได้นะ ให้บัตรแล้วนะดูแลด้วย ไปปะ ไม่รู้ เห็นขอโทษยัง ที่แท็บไปแล้วขอโทษนะ
คุณพี่ชอนอ
ขอโทษมือลั่น
คุณไม่ลั่นคุณพี่ชอนออยู่ไหน
อะไรนะ
ชอนอยังไม่มา
มือลั่นชื่อพิมพ์ยาวงี้มือลั่น
แคปไว้
แต่ไว้ป่ะ มือลั่นแล้วกูไม่แสดงตัวมึงจะบอกมือลั่นไหม
แป๊บหนึ่งไลฟ์อยู่ครับใจเย็นแม่เดี๋ยวหนูจะขึ้นละ
ไม่ลั่นนะจ๊ะแบบเนี้ยตั้งใจ
สองอันสองอัน แป๊บหนึ่งนะทุกคนเหมือนว่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งขึ้นบันไดอะ สักครู่นะทุกคนนะแป๊บเดียวนะคะ มีสองอัน โอ้ I love ตอตอ I love ตอตอ I love ตอตอ I love ตอขอโทษค่ะ I love ตอตอค่ะ I love ตอตอ <laughs> โดนอะไรไม่รู้ ทุกคน ขออนุญาต เดินขึ้นบันไดนะคะเพราะว่าลิฟต์เขาไว้มีไว้แค่ศิลปินนะ ไป ทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะต่อต่อ I love ต่อต่อ ผมเดินคนเดียวก็แอบเหมือนกันนะ ไลน์นี้มีประโยชน์ค่ะ เราจะดูคนน่ารักนะคะ ดูคนมีประโยชน์ เป็นไงแม่แม่สู้ไหมเป็นไง ชั้นสามเอง ชั้นสามเองแม่สู้ๆ
ค่อยๆเดินค่ะลูกแม่ก็ค่อยๆเดิน
ไงทุกคน ขึ้นก่อนได้เปรียบ ไม่ไหวแล้วทุกคน
ค่อยๆหอบไป
ชั้นอะไรแล้วเนี่ย
สาม
ชั้นนี้ใช่ไหม โอ้ย ทุกคน ขออนุญาตเดินก่อนนะ มีน้องมาอยู่ข้างบนโหทำไมเรารีบเดินช้าวะ คนแป๊บนึงนะ แม่ปล่อยหนูได้ไหมคะขอบคุณค่ะแม่ หายใจก่อน เหนื่อยวะ เหนื่อยโคตรเลย เหนื่อยโคตรเลย โอ้ย คน มาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตเสียงหายใจแรงไปหน่อย เฮ้ย หายลงวะเหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลย ขอโทษนะคะ เหนื่อยมาก ขอโทษค่ะ แม่ไหม หนึ่ง ชองช่ำ ฉวย ขออนุญาตเต็มตัว หนึ่งสองสาม เหนื่อยมากขึ้นบันไดมา ไปคู่สอง เดี๋ยวเราแอบไปถ่ายรูปน้องก่อนนะทุกคน ขออภัยค่ะ ขอโทษนะคะ เหนื่อย แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตนะ คนแป๊บนึงนะ ขอโทษนะคะพี่ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ งบก่อนนะน้องฉันอยู่ไหน ถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนึ่งสองสาม น้องนุ พี่เขาเรียกถ่าย เหนื่อยว่ะ ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก ใช้คำว่าสวยได้ตะโกนมาก เข้าไปตรงกลางก่อนนะเข้าไปตรงกลางก่อนนะ คน แอดถือสองกล้องนะ ทุกคน ผอมเลยมาโอยยังมาเซลหนูนะคนเหนื่อยเลยไม่อยากให้ดูสภาพแอดเลยอะแบบ ไม่ไหวแล้วอะอยากเข้าห้องแอร์มากเลยอะออยสวยมากลูก ออย ถ่ายน้องนุ่นเดียวก่อนนะ ว่าเห็นหัว ทุกคนแอดถือสองกล้องนะทุกคนนะ ขออภัยทีนะ น้องสวย
อย่าหวานมากเดี๋ยว หวานมากเดี๋ยวละลายนะ เดี๋ยวละลายหวานมาก
เหนื่อยมาก
อย่างนี้นะเธออะ
น้องหนีน้อง
ดาวขอถ่ายกับนุได้ไหม ดาวขอถ่ายกับนุได้ไหม
ได้ดิแม่ได้ดิ
ได้ไหม มานุขอถ่ายแม่ถ่ายหน่อยแม่ยังไม่เคยถ่ายเลยลูกอ่ะดาว
ถ่ายได้เลยแม่ เอากล้องไหนอะ
ดาวดูกล้องนี้กล้องดาว เดี๋ยว มันไปไหนแล้วเดี๋ยวก่อนนะแม่ โอเค โอเค1 2 3โอเคครับ
พี่ดาวขอถ่ายกันนู้นหน่อยได้ไหมครับ
เอาแล้ววันนี้คุ้มแล้วเว้ย
หนู มาเลยแม่แม่เดินเลยแม่นะ
เฮ้ยแม่วันนี้คุ้มแล้ว 1 2 3โอเค มีไลน์หนูใช่ไหม มีค่ะ มีค่ะ มันอยู่ในกล้อง
น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น
10 เท่าอ่ะ
น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น อยากดูใครบอกมา ขออภัยในการ หอบกิน ขออภัยในการหอบกินจริงคุณ
น้องโน้ตครับ
ตอนนี้เป็นแบบว่า FC ขึ้นมาถ่ายข้างบนนะทุกคน ฉันต้องเช็คกล้องแป๊บนึงนะทุกคน กล้องมันมัวมาก โอ๊ยอะไรเนี่ย ตาลายขออภัยค่ะเพราะว่าหนูถือแบบถ่ายกล้องนิ่งด้วยนะทุกคน ขออภัยนะคะ หนูพยายามแพนกล้องไปเรื่อยๆนะ
เอากล้องหนูถ่าย
เพราะว่าหนู อ่ะนิ่งแล้วอ่ะ ทุกคน เขาหล่อมากอะทุกคน อยากให้น้องนุชถ่ายตอนนี้ถ่ายกับ FC อยู่นะคะแยกน้องๆแยกกันถ่ายกับ FC อยู่นะน้องนุ่นเดินไปนู่นแล้ว แดดส่องหน้า อ่ะไปน้องนุ่นก่อน สวยมาก อ่ะทุกคนขอโทษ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  เฮ้ย ขอโทษนะ ขอโทษนะคะ ทุกคนดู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  ทำไมน้องสวยจัง สวยแบบว่าไม่ได้แต่ง ใครอะใครอะเฮ้ย โอ้ย พีททำไมหล่อจังเลยอะครับหนึ่ง พีทขอรูปหนึ่งลูก มา โอเคไปหาพี่ปุณเลย ขออนุญาตถ่ายน้องพีท ไปทุกคนอยากดูใคร น้องนุ่น น้องหนูเข้าน้ำนะทุกคน น้องพีทหล่อนะ หล่อทุกคนนะวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวไปหาน้องนุ่นก่อนนะคะ
สวยมากกล้องตัวเอง
ฮะ ทำไม มีส่วนหนึ่งที่ซื้อบัตรเข้าได้เลย ใช่100การ ขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรพี่กิ๊ฟสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องเติ้ลไม่มาเนาะ เหรอ จริงดิ เดินมาปะ เดินพรมปะไม่เดิน อยู่ชุดนอนอยู่ จริงมาทำเพื่อ
เขามาแสดงความดีใจ
โอเค ทุกคนได้ยินแล้วนะนี่ส่งตัวแทนมาเดินพรมแดง ตัวแทนเติ้ล <laughs> ขวัญใจกลับโคราชไปแล้วเมื่อคืนนะจ๊ะทุกคน น้องขวัญใจกลับโคราชไปแล้ว กรีดใครอ่ะ กรีดโอ้ยมาแล้วน้องแบงค์มาแล้ว ให้ดูได้ไหมดูปะ ดูเนาะดูรวมๆไปเนาะทุกคนเนาะ เพราะตอนนี้น้องกำลังจะเข้าแล้วเดี๋ยวดูรวมๆไปก่อนนะทุกคนนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะคือแบบถ้าแบบแบบแพนกล้องเร็วอะไรอย่างเงี้ยแบบบอกได้นะทุกคนนะแบบ ข้างหลังยังสวย ถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ข้างบนแบบว่าเริ่มคนขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่า แฟนคลับที่มีปีบัตรอ่ะก็เข้าได้แล้วนะทุกคนนะ อังเธอจะเข้าเลยไหม น้องเข้าห้องน้ำอยู่ไม่รู้น้องจะออกมาหรือว่าเข้าประตูไหน ทุกคนเหมือนน้องนุ่นจะเข้าแล้วนะคะเห็นไหมข้างหลังยังสวยอะค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ พระเอกเข้าห้องน้ำ พระเอกเข้าน้ำอยู่ ไป เป็นไงคะทุกคนสวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะอ่ะไปอยู่นี่เฉย หาอยู่ได้ว่าอยู่ไหน ออยน้องออยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้ข้างบนอ่ะคนเริ่มเยอะแล้วค่ะแล้วก็เหมือนว่าอีก ศิลปินท่านต่อๆไปอ่ะเดินขึ้นมากันแล้วแล้วก็เราจะต้องมูฟไปข้างๆอ่ะเดี๋ยวเหมือนน้องกำลังจะให้สัมภาษณ์นะทุกคน ทุกคนก็ดูไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ ขอโทษด้วยที่แบบว่าไม่ได้อ่านเม้นใครนะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะให้สื่อนะคะ น่าจะตามพวกศิลปินมารวมๆกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวแอดหามุมก่อนนะ แอดหามุมให้ แอดหามุมให้ ขอดูน้องออยตอนเนี้ย คิดว่าน้องออยจะอยู่ รับบัตรตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ให้เขาก่อน เออ เดี๋ยวน้องออยน่าจะมูฟมาอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนนะน้องน้องพวกน้องๆอยู่ตรงนู้นกำลังเดินมากันแล้วเพราะว่ามีศิลปินท่านอื่นอ่ะเขาเดินขึ้นมาตรง backdrop กันนะคะ น้องนุ่นกำลังให้สื่อไกลๆนะทุกคนนะเราไม่เข้าไปนะ ให้สัมภาษณ์สื่อ อ่ะ ดูน้องนุ่นไปก่อนนะทุกคนนะ ค่ะน้องเข้าแล้วนะทุกคน น้องเข้าแล้วค่ะน้องเข้าแล้ว น้องเข้าแล้ว
ประตูนี้เดี๋ยวมันจะติด ฝั่งแรกเลยครับ
อ้าวเดินผิดฝั่ง
ตรงนี้ก็ได้ครับแต่ว่าต้องเดินเลี้ยวซ้ายไปนะครับ
bye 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 น้องเข้าไปแล้วทุกคน นะน้องออยมาแล้วค่ะน้องออยมาแล้วทุกคนใครรอน้องออย น้องออยมาแล้วจะหล่อไปไหนก็ไม่ เมมเต็มไปแล้วล่าสุด หล่อเนี่ยหันหลังให้อีกดู โอเคเยี่ยมมาก เออ เออใช่
ทางไง เราถ่ายไหมบอก
ไปแล้วน้องไปแล้วน้องเข้าไปในห้องประชุมแล้วนะคะ แม่ใหม่ไปแล้ว ยายนาง เมื่อกี้เหมือนไม่เห็นยายนางนะเห็นแต่พ่อ
ยายอยู่นี่อยู่กับแม่
ยายอยู่กับแม่
อยู่กับแม่สุ
อ๋ออยู่กับแม่สุ
สวยจังเลย
ไปแล้วค่ะเอฟ ศิลปินบ้านบารมีเข้าไปแล้วนะคะ